บทที่ แปดร้อยสามสิบสาม ภายใต้แสงจันทร์ท้องทะเลเต็มไปด้วยดวงดาวและสัตว์ทะเลธรรมดาบางชนิดก็ลอยขึ้นและลง ทำให้เกิดระลอกคลื่นบนผิวน้ำถังซานก็คว้าเข้าไปในความว่างเปล่า จากนั้นเขาก็กอดเหมยกงจือที่เพิ่งกลับมาจากเคอรี่เมืองสู่เกาะในอ้อมแขน อย่าก่อปัญหาข้ามีเรื่องด่วนจะบอกเจ้า เหมยกงจือผลักถังซานออกไปด้วยความโกรธ ดูเหมือนนะว่าทุกครั้งที่เขาสามารถคาดการณ์การมาถึงของเขาล่วงหน้าได้ ทำไมคุณถึงมีข่าวด่วนทุกครั้งที่กลับมาจากเมืองเคอรี่ ถังซานยิ้มยังคงแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้สนใจเลย ครั้งนี้มีเรื่องด่วนมากกว่าครั้งที่แล้ว คราวที่แล้วเป็นเพียงการมาถึงของจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ คราวนี้มีข่าวจากอสูรกวางแรดจักรพรรดิทั้งสามจิ้งจอกสวรรค์เทียนหยางและดีหยินทุกคนเคลื่อนตัวไปทางเคอรี่เมืองมาไม่ใช่เพราะพวกเขาค้นพบสถานที่รวมพลในทะเลหรือ เหมยกงจือกังวล ถังซานส่ายหัว มันไม่ควรเป็นเพราะเหตุนี้แต่ดูจากปฏิกิริยาของพวกเขาแล้ว ฉันสามารถยืนยันบางอย่างได้ไม่ต้องกังวลฉันกลับมายังโลกที่เราเคยเป็นและตอนนี้ฉันแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง จากเมื่อก่อน หลังจากที่เขาออกไปเป็นพระเจ้าถังซานก็มีข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับดาวฟ้าหลันในชีวิตก่อนหน้านี้เขายังมีดาวที่ระดับพลังงานไม่อ่อนแอกว่าดาวฟ้าหลันซึ่งมีมากกว่า ยี่สิบ สิบสอง อันดับการมีอยู่ ระนาบอันทรงพลังดังกล่าวย่อมนำไปสู่การโลภของระนาบอื่นในจักรวาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระนาบสีแดงเข้มที่ถูกกลืนกินเข้าไป สถานการณ์ในดาวฟ้าหลันดูเหมือนจะสงบเกินไป หลังจากได้ยินเหมยกงจือพูดถึงเสาจักรพรรดิแห่งสภาศาลบรรพบุรุษ เขาได้ตรวจสอบกับจักรพรรดิปีศาจคริสตัล ในที่สุดถังซานก็หาเหตุผลได้แล้ว และในขณะเดียวกันก็รู้สึกเศร้าสำหรับปีศาจเท้าของดาวดวงนี้ จักรพรรดิองค์ที่สอง ดาวที่วิวัฒนาการอย่างกระทันหันโดยการกลืนแต่ก็ซ่อนตัวหลังจากวิวัฒนาการ จริงไหมคุณคิดว่าดวงตาของกฎจักรวาลนี้หลีกเลี่ยงได้ง่ายมาก เป็นความคิดที่ดีที่จะพัฒนาอย่างลับๆแอและมันจะไม่ปรากฏขึ้นทันทีทันใดจนกว่าจะสามารถพัฒนาเป็นอาณาจักรแห่งทวยเทพได้ แต่ถ้าจู่ๆกฎของจักรวาลค้นพบระนาบมิติสูงที่ปรากฏขึ้นจากที่ไหนก็ไม่รู้ล่ะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งนี้จะหลุดออกจากการควบคุม และจากนั้นนำความพินาศมาสู่ดาวฟ้าหลันเท่านั้น ดังนั้นหลังจากที่ถังซานรู้สึกเช่นนี้ ในกระบวนการที่จะออกจากดาวฟ้าหลันและมุ่งหน้าไปยังดาวโต้หลัวเขาได้ส่งร่องรอยของลมหายใจของดาวฟ้าหลันไปยังด้านนอกของเครื่องบิน จากสถานการณ์ปัจจุบันของดาวฟ้าหลันที่สัมผัสได้ถึงลมหายใจอย่างน้อยต้องอยู่ในระดับเดียวกับดาวฟ้าหลันถ้าดาวบริสุทธิ์นำทางทั้งสองจะเติบโตได้ดีและเติบโตไปด้วยกันอย่างไม่ต้องสงสัย สามารถให้ดาวฟ้าหลันมีอนาคตที่ดีกว่า และหากกลืนดาวเข้าไปก็อาจทำลายต้นกำเนิดของส่วนหนึ่งของดาวได้ แต่สุดท้ายภายใต้กฎแห่งจักรวาลจะถูกทำลายโดยดาวที่ระดับฟ้าหลันระนาบสีแดงเข้มแล้วเติบโตเป็นอาณาจักรแห่งเทพเจ้าเกือบจะเป็นความแน่นอน นี่คือความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ของราชาแห่งเทพรุ่นหนึ่ง และเป็นสิ่งที่ไม่สามารถคำนวณได้จากการดำรงอยู่ของพรรคพวก แม้แต่เจ้านายของดาว เมื่อเหมยกงจื่อฟังแผนของถังซาน เขาก็แปลกใจอีกครั้งจนพูดไม่ได้ ถ้ามีคนพูดว่าเขาเคยคำนวณจักรพรรดิหลายองค์มาก่อนก็คงจะทำให้คนรู้สึกไม่น่าเชื่อ ไม่เป็นไรเมื่อฉันฝ่าเข้าไปฉันสัญญาว่าจะช่วยให้ดาวดวงนี้บรรลุอาณาจักรแห่งเทพเจ้า ฉันหวังว่าหลังจะได้รับการนำทาง ความแข็งแกร่งของกอบอลินทั้งสองในดาวดวงนี้จะอ่อนกำลังลงอย่างมาก ถังซานยืดเอวของเขาและพูดว่า พี่ชายคุณไม่กลัวที่จะสร้างภัยพิบัติที่ใหญ่กว่านี้หรือ มันเป็นความหายนะแต่ก็เป็นโอกาสเช่นกันกลับไปที่เมืองเคอรี่กันเถอะ ถังซานจับมือเหมยกงจือและเคลื่อนย้ายไปยังเมืองเคอรี่ในทันทีนี่เป็นข้อดีขององค์การทำลายความแข็งแกร่งของเขาอีกครั้งและเป็นสัญญาณว่าเขาเชี่ยวชาญบีคอนเวลามากขึ้น จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ใช่หรือไม่ นอกจากนี้เขายังนำจักรพรรดิวิญญาณแห่งสวรรค์สององค์จากดีหยินและเทียนหยางหากตรีศูนย์ไม่กลับมา เขาจะวิ่งไปยังมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดกับเหมยกงจือแต่สถานการณ์ปัจจุบันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อเขามีความแข็งแกร่งเพียงพอแล้ว ก็ถึงเวลาต่อสู้กับพวกมัน วันนี้มาเร็วกว่าที่ถังซานคิดไว้มากเกินไป บนหัวเมืองเคอรี่ เซียวเหอในระดับราชาปีศาจเป็นผู้นำ และข้างหลังเขามีกลุ่มมนุษย์ที่รวบรวมมาจากเกาะโดยถังซาน ในบรรดามนุษย์เหล่านี้นอกเหนือจากผู้แข็งแกร่งที่เก่งกาจของสถาบันไถ่ถอน ยังมีเด็กบางคนแต่จำได้ว่าเป็นมนุษย์ฉลาดในการต่อสู้วันนี้พวกเขาต้องทิ้งเมล็ดพันธุ์แห่งชัยชนะไว้ในใจ เมล็ดพันธุ์ที่พิสูจน์ว่ามนุษย์มีเพียงพอที่จะแข่งขันกับเผ่ากอบลิน เผ่าอสูรนกยูงส่วนใหญ่ในเมืองนั้นได้รับคำสั่งไม่ให้ออกไปแต่ภายในเผ่าเท่านั้นและสัตว์ประหลาดตัวอื่นก็หายไปนานเนื่องจากข่าวจากจักรพรรดิทั้งสามในราชสำนักกล่าวได้ว่าทั้งมวลเมืองเคอรี่ทุกวันนี้นอกจากมนุษย์แล้วนอกจากเผ่าอสูรนกยูงแล้วยังเป็นเมืองที่ว่างเปล่า เหมยกงจือในชุดสีเงินซุกตัวอยู่ข้างๆถังซานดวงตาของเขาฉายแววทุกรูปแบบที่เขาและเขาเผชิญหน้าศัตรูที่ทรงพลังในการแข่งขัน บทที่ แปดร้อยสามสิบสี่ ในการต่อสู้ครั้งนี้พวกเขายังปฏิเสธความช่วยเหลือของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัล จักรพรรดิเสือขาวและจักรพรรดิอสตะและพวกเขากล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่านี่เป็นการต่อสู้ของมนุษย์ เกือบสามปีผ่านไปแล้วตั้งแต่การล่มสลายของสถานที่ชุมนุมเมืองเคอรี่ในช่วงเวลากว่า หนึ่งพัน วันและคืนแม้ว่าจะไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้ เมื่อผู้จัดการระดับสูงขององค์กรเหมยกงจือ เจ้าเมืองเคอรี่คนปัจจุบันมาที่เกาะทั้งสองและประกาศว่าเขาจะเริ่มทำสงครามกับศาลบรรพบุรุษอย่างเป็นทางการ สิ่งที่มนุษย์ส่วนใหญ่เห็นไม่ใช่ความกลัว แต่ลึกล้ำความเกลียดชัง ความเกลียดชัง เช่นเดียวกับหลานเสี่ยวและฟาชูญาติของพวกเขาเสียชีวิตในสถานที่รวมตัวของมนุษย์ในเมืองเคอรี่นอกจากพวกเขาแล้วยังมีมนุษย์อีกกี่คนที่สูญเสียญาติสนิทและเพื่อนฝูงในภัยพิบัติครั้งนั้น ความเกลียดชังในเลือดสามารถให้บัพติศมาด้วยเลือดเท่านั้น ในขณะนี้เมื่อเทพสมุทรและหัวหน้าเผ่ามนุษย์เผชิญหน้ากัน มีอารมณ์ตื่นเต้นอย่างหาที่เปรียบมิได้จากเมืองเคอรี่ทั้งเมือง ลำแสงสามดวงมาพร้อมกันบนท้องฟ้าอันไกลโพ้น และความรู้สึกกดขี่ที่ไม่มีใครเทียบได้เล็ดลอดออกมาจากจักรพรรดิทั้งสามที่เสด็จมา ถังซานสวมกอดเหมยกงจืออย่างตรงไปตรงมา ฉากนี้ดูเหมือนคุ้นเคยกับเขาเธอเลือกที่จะเป็นอสุราฝักในชาติที่แล้วและได้รับเทคนิคการหลอมรวมที่สมบูรณ์แบบกับเขา เทพเจ้าทั้งสองอยู่ร่วมกัน ในชีวิตนี้พวกเขาทั้งหมดได้รับการปลูกฝังจากราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ แต่พวกเขาได้เผชิญหน้ากับสามจักรพรรดิที่แข็งแกร่งที่สุดในราชสำนักด้วยกัน ซึ่งสองในนั้นคือจักรพรรดิสวรรค์และจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่หนึ่งองค์ เทพสมุทรกล้าหาญมากเขาต้องการจะหยุดฉันไม่ให้รอสามคนด้วยร่างเดียว จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ยิ้มให้ชายหนุ่มรูปงามที่มีผมสีฟ้าพลิ้วไหวอยู่ข้างหน้าเขา ถ้าเขาต้องการจะกำจัดเผ่าปีศาจนกยูงย่อมทำให้เกิดกระแสพลังตามมาข้างหลังเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าเขาจะเพียงคาดเดาเท่านั้น เมื่อเขาเห็นเทพแห่งท้องทะเลแห่งมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดอุ้มเหมยกงจืออยู่ตรงหน้าเขา ฝ่าบาทจิ้งจอกสวรรค์ล้อเล่นเธอจะเป็นคนคนหนึ่งได้อย่างไรเป็นไปได้ว่าเธอไม่ใช่กองกำลังต่อสู้ที่อยู่เคียงข้างฉัน หรือว่าเธอไม่เข้าตาคุณ ถังซานตอบด้วยความรู้สึกสติต่อต้านแรงกดดันของจักรพรรดิทั้งสามกลับมา และมีเมฆฝนฟ้าคะนองจางๆอยู่ข้างหลังเขาและแสงสีทองก็พลุ่งพล่าน คุณนั่นแหละที่ผ่านพ้นภัยพิบัติในตอนนั้น จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เข้าใจที่มาของเทพเจ้าแห่งท้องทะเลนี้ทันทีเมื่อเขารู้สึกถึงพลังทำลายล้างที่กลิ้งไปมาในเมฆฝนฟ้าคะนอง ใช่แล้วเราเคยเจอกันหลายครั้งแล้ว ถังซานพูดต่อด้วยรอยยิ้ม จักรพรรดิวิญญาณสวรรค์ทั้งสองเทียนหยางและดีหยินมีการแสดงออกที่ไม่แน่นอนในขณะที่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เงียบไปสองสามวินาทีหลังจากได้ยินคำพูดของถังซานแล้วเขาก็ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ ถ้าฉันรู้เรื่องนี้ฉันควรจะเพิกเฉยต่อใบหน้าของฉันและทำลายเธอและผู้หญิงคนนี้ด้วยกันในศาลบรรพบุรุษ แม้ในตอนแรกถ้าฉันต้องการพาเธอไปเธอก็ไม่มีทางแก้ไขพวกเราได้ ถังซานตอบอย่างใจเย็นว่าเขาในฐานะรุ่นของราชาเทพแสดงพลังของเขาอย่างง่ายดายเพื่อให้สวรรค์ได้อย่างไรจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์มีโอกาสขี่ได้ไหม แม้ว่าเวลาจะหวนกลับจริงๆเมื่อเขาหนีออกจากราชสำนักจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ก็ไล่ตามและฆ่าเขาเป็นการส่วนตัวและเขามั่นใจอย่างเต็มที่ว่าเขาและเหมยกงจือจะจากไปอย่างปลอดภัย วันนี้ฉันอยากรู้จังคุณจะต้านทานเราสามคนด้วยตัวคนเดียวได้อย่างไร แม้ว่ามงกุฎคริสตัลที่อยู่ในสถานะจุดสูงสุดจะเผชิญหน้าเราสามคนในวันนี้ มันก็อาจไม่มีโอกาสเลย จิ้งจอกน้อยเจ้าคิดว่าข้าจะเอาชนะเจ้าทั้งสามไม่ได้หรือ ถังซานกำลังจะพูดอะไรบางอย่างเมื่อจู่ๆร่างคริสตัลก็แยกออกจากร่างของเขา มองไปยังจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ด้วยน้ำเสียงไม่ดี จักรพรรดิทั้งสามตะลึงงันในเวลาเดียวกัน และเทียนหยางสวรรค์เป็นคนแรกที่พูด ฝ่าบาทคริสตัลใช่ไหม ฉันยังไม่ตายและไม่รู้ว่าจะรวมหยินและหยางอย่างไร ดังนั้นอย่าถามฉันเลย จริงๆพูดด้วยความโกรธ ทำไมคุณถึงเข้าร่วมค่ายมนุษย์ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ยังคงไม่อยากเชื่อเลยว่าจักรพรรดิปีศาจคริสตัลไม่ตายจริงๆแอร์ละมันก็ดูเล็กลง ฉันยินดีช่วยใครธุระของคุณคืออะไรรอให้คุณสร้างอาณาจักรพระเจ้าแล้วนำศพของฉันไปแปลงเป็นอาหาร จริงๆยิ้มแล้วล้มลงบนหัวของเมืองเคอรี่อย่างน่ากลัว คริสตัลบีบบังคับไปทั่วทั้งร่าง และใช้ทุ่งสีขาวบริสุทธิ์ขนาดใหญ่เพื่อปกคลุมเมืองเคอรี่โดยตรง ด้วยวิธีนี้เขาไม่สามารถใช้โชคของเขาส่งผลต่อเมืองเคอรี่ได้คุณพ่อทำในสิ่งที่คุณต้องการจะทำเสียงของจริงๆดังขึ้นในใจของถังซาน ทุกคนตกตะลึงฉันเพิ่งได้ยินจากถังซานว่ามีการแสดงดีๆให้ดูแต่เมื่อฉันเห็นถังซานเผชิญหน้ากับจักรพรรดิทั้งสามทันใดนั้นผู้หญิงที่สวยดังกล่าวก็ปรากฏตัวขึ้นและเธอก็ล้มลงบนร่างของเธอข้างๆจากพวกเขาการสนทนาได้ยินว่าเธอดูเหมือนจักรพรรดิอสูรคริสตัล ถ้าใครเห็นหน้าแดงแดงตาโตตาโตตอนนี้คงเดาได้ว่าคนนี้เคยเห็นความรัก เหนือเมืองเคอรี่รัศมีของตรีศูลสีทองส่องประกายและออร่าของสายเลือดสีทองขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นด้านหลังถังซาน ประจันหน้ากับจักรพรรดิสามสำนักเป็นหนึ่งเดียวไม่แพ้ใครฝ่าบาทนี่เลือดควรชดใช้ด้วยเลือดบทที่แปดร้อยสามสิบห้าเสียงคลื่นดังมาจากมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดนอกเมืองเคอรี่ใบหน้าของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์มืดมนและขอบเขตสองขั้วของระดับจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเหนือเมืองเคอรี่และกดไปทางถังซานและเหมยกงจือ นอกจากจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์แล้วจักรพรรดิแก่นแท้สวรรค์ทั้งสองเทียนหยางและเอิร์ธยินก็รวมหยินหยางและหยินหยางเข้าเป็นโดเมนสองขั้วทันที ความรู้สึกกดขี่ที่จักรพรรดิระดับสูงสุดทั้งสามสามารถระเบิดออกมาในทันทีภายใต้สถานการณ์ปกติก็เพียงพอแล้วที่จะบดขยี้เมืองใดๆในทวีปนางฟ้าให้เป็นผงโดยตรง รู้สึกถึงออร่าพลังงานจากจุดกำเนิดส่วนใหญ่ของดาวสีน้ำเงินซึ่งควบคุมโดยจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ถังซานยิ้ม แสงสีม่วงทองผลิบานจากส่วนลึกของดวงตาสีฟ้าสีฟ้าของเขาขอบเขตสองขั้วนั้นสับสนและจักรพรรดิสวรรค์ทั้งสองก็เปลี่ยนใบหน้าพร้อมกันพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อควบคุมหยินและหยางและไม่ให้พลังฉีทั้งสองปะทะกับพลังแห่งโชคและเคราะห์ที่วุ่นวายเมื่อหยินและหยางฉีในระดับจักรพรรดิสัมผัสกันพลังระเบิดที่ปะทุออกมานั้นทรงพลังมากจนแม้แต่พวกเขาเองก็ทำได้เพียงถอยหนี อย่างไรก็ตามความกังวลของพวกเขานั้นฟุ่มเฟือยอย่างสมบูรณ์มือของถังซานที่เกาะติดกับตรีศูนย์ดึงรูปแบบการสร้างแบรนด์ที่ลึกลับอย่างหาที่เปรียบมิได้ไปในทิศทางของจักรพรรดิทั้งสามรัศมีสีทองหลายสิบดวงที่ปกคลุมจักรพรรดิทั้งสามในเวลาเดียวกันด้วยรัศมีอันโอ่อ่าขององค์การกักขังโลก หยินและหยางฉีผู้รุนแรงเหล่านั้นก็เชื่อฟังในทันใดและไม่ระเบิดโดยตรงภายใต้การจำกัดของพายุปั่นป่วน ถังซานพยักหน้าให้เหมยกงจือที่อยู่ข้างๆเขามีปีกทั้งหมดแปดปีกที่มีแสงสีฟ้าลวงตาอยู่ข้างหลังเขา และด้วยคลื่นของเงาเขาก็ดึงจักรพรรดิทั้งสองเข้าสู่วงกลมการต่อสู้ของเขาทันที มงกุฎนกยูงสีทองอยู่บนศีรษะของเหมยกงจือ และใต้ตาของเขามีสีแดงเข้มไม่สิ้นสุด ดาบวิเศษเรียวที่ครั้งหนึ่งเคยฟันราชาปีศาจดีมอนเทพแห่งสวรรค์แตกแยกเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งและผิวหนังของสตรีผู้สูงศักดิ์ในชุดสีเงินค่อยๆแผ่ลวดลายเวทมนต์สีแดงเข้มที่งดงามออกไป ด้วยรูปลักษณ์ของดาบวิเศษเรียวนี้ เหมยกงจือเดิมออร่าลึกลับและลึกลับกลับกันโดยสิ้นเชิงและรัศมีของภูเขาซากศพและทะเลเลือดก็ถูกเปิดเผยในจิตสำนึก แสงสีแดงเหมือนการประหารชีวิตในช่วงเริ่มต้นของสวรรค์และโลก เหมยกงจือยกดาบเทวเทพอสูรขึ้นเหนือศีรษะ พลังทั้งหมดของจิตสำนึกและสายเลือดของเขาถูกระบายออกมา และสีผมของเขาก็เปลี่ยนไปเป็นสีขาวราวกับดินแดนสังหารเทพในขณะนี้ ดาบโลหิตอสูร ดาบวิเศษยับยั้งรัศมีทั้งหมดและฟาดลงเบาๆจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ผู้วุ่นวายในจิตวิญญาณภายใต้แสงศักดิ์สิทธิ์ของชูร่ารู้สึกถึงความผันผวนของพลังงานทั่วร่างกายของเขา เขารู้สึกราวกับว่าเขาอยู่ในตัวอ่อน ความกดดันจากทุกทิศทุกทางทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ และเขาก็พยายามอย่างหนักราวกับว่าสติสัมปชัญญะสุดท้ายที่เหลืออยู่ของเขาจะหายไปหากเขาหยุดชั่วขณะหนึ่ง ดาบโลหิตฟันผ่าร่างของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ภายใต้ทักษะมหัศจรรย์ที่ปะทุขึ้นจากดาบศักดิ์สิทธิ์ชูร่า ไม่ต้องสงสัยเลยว่าร่างของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ทรุดตัวลงทันที แม้แต่เนื้อและเลือดของเขาก็แตกเป็นเสี่ยงๆราวกับว่าพวกเขาได้รับการตัดสิน กลุ่มมนุษย์และปีศาจนกยูงเหนือหัวของเมืองเคอรี่ตกตะลึง ออร่าของดาบเล่มนั้นค่อนข้างคล้ายกับของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ แต่เป็นทักษะเวทมนต์ที่น่าสะพรึงกลัวที่พวกเขาไม่เคยได้ยินจากประสบการณ์ทั้งหมด ความหมายขององค์การพิพากษาดูเหมือนจะมาจากความว่างเปล่าอื่น ดาบตกลงมาและจักรพรรดิถูกทำลาย ตัดหัวจักรพรรดิผู้ชมเหล่านี้ไม่ได้คาดหวังว่าการปะทะกันเพิ่งเริ่มต้น และเหมยกงจือซึ่งเป็นเพียงราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ในเมืองเคอรี่ได้สังหารจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ไปแล้ว ชั่วขณะหนึ่งสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในเมืองเคอรี่ทั้งหมดประหลาดใจมากจนพูดไม่ออก มีเพียงสองคนเท่านั้นที่สงบนิ่งคือสองคนที่มองตรงไปยังจริงๆและจริงๆที่ยังคงปล่อยทั้งสองโพล่าโดเมนด้วยใบหน้าที่ไม่แยแส จริงๆตามข่าวลืออายุขัยของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์แต่ละชั่วอายุคนเพียงห้าร้อยปีจะมองเห็นได้อย่างไรจากการสนทนาระหว่างคุณกับจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์คนปัจจุบันในช่วงภัยพิบัติที่เขารับผิดชอบศาลบรรพบุรุษมานานกว่าพันปีแล้วเมื่อเขากลับมาที่เกาะครั้งแรกถังซานได้ถามจริงๆ จิ้งจอกน้อยใช้วิธีการพิเศษบางอย่างในการเชื่อมต่อพลังต้นกำเนิดของเขากับภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ตราบใดที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์สามารถระงับโชคของทวีปนางฟ้าได้เขาจะมีชีวิตอยู่ด้วยโชคของเหล่าทวยเทพสิ่งที่คุณมักจะเห็นร่างกายเป็นเพียงรูปแบบหนึ่งขององค์การดำรงอยู่จริงๆกล่าวกับถังซานขณะที่แทะผลไม้ที่ปลูกทางฝั่งทะเล แล้วในสวนนรกในตอนนั้นถ้าฉันป้อนเมล็ดบัวทั้งหมดจากสวรรค์ไปยังดาวจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์จะล้มลงอย่างสมบูรณ์หรือไม่ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกจิ้งจอกน้อยตัวนี้ช่างอุตสาหะมากฉันไม่รู้ว่ามันเหลือสำรองอีกกี่ตัวสำรองอีกกี่ตัว ดาบเล่มหนึ่งฟันจักรพรรดิดาบเทวเทพอสูรในเหมยกงจือสลายไปเจดีย์ขนาดเล็กที่มีความแวววาวหลากสีถูกปล่อยออกมาจากหน้าผากของเขาพื้นที่นับไม่ถ้วนถูกพันเข้าด้วยกันและร่างของเหมยกงจือก็กลายเป็นภาพลวงตาทันที อีกด้านหนึ่งของถังซานที่ยืนอยู่ข้างหน้าพายุที่ไม่ทราบแน่ชัดข้างหลังเขาคือปีกทะเลแปดปีกที่มีด้ายสีทองอ่อนจำนวนหนึ่งเชื่อมต่อพลังหยินและหยางอยู่ข้างหลังเขาตรีศูลทองคำในมือของเขาวาดรัศมีสีทองออกมาอย่างต่อเนื่องทีละคนเพื่อควบคุมอาวุธศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาตินี้ชีวิตก่อนหน้านี้เป็นของแท้งซานเทพแห่งท้องทะเลทักษะการควบคุมเวทมนต์ที่ทรงพลังที่สุดที่เขาเคยควบคุมนั้นยอดเยี่ยมในขณะนี้ บทที่แปดร้อยสามสิบหกจักรพรรดิสวรรค์หยางสวรรค์ในชุดคลุมสีแดงทองและจักรพรรดิเมฆาดินฟ้าในชุดสีน้ำเงินก็ดูมืดมนเช่นกัน ด้วยอำนาจของหยินและหยางที่ไม่สามารถควบคุมได้พลังของหยินและหยางจึงถูกควบคุมโดยเทพเจ้าแห่งท้องทะเลองค์นี้และค่อยๆกลั่นกรองและเขาอาศัยพลังของคนเพียงคนเดียวในการต่อต้านต่อหน้าจักรพรรดิที่ก่อตั้งมาช้านานทั้งสององค์ แม้ว่าถังซานจะไม่เคยโจมตีจักรพรรดิสวรรค์ทั้งสองตั้งแต่ต้นจนจบแต่รัศมีสีทองที่ดึงออกมาอย่างต่อเนื่องด้วยตรีศูลทองคำนั้นเป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ในสายตาของพวกเขา แม้ว่าเพียงรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นพายุปั่นป่วนจะเป็นเพียงแค่รัศมีสีทองสองสามดวงที่ไม่มีพลังแต่มีเพียงผู้ที่เผชิญกับทักษะอันศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงที่ถังซานปลดปล่อยออกมาเท่านั้นที่จะรู้ได้อย่างชัดเจนว่าการต้านทานรัศมีสีทองจำนวนมากเหล่านั้นอย่างไม่หยุดยั้งการผสมผสานการระเบิดเข้าด้วยกันนั้นยากเพียงใดการควบคุมโซ่ ทักษะเวทมนต์พวกนี้ไม่กินพลังเลือดของเขาเหรอ จักรพรรออายินแห่งสวรรค์ปฐพีได้ปลดปล่อยพลังแห่งหยินบริสุทธิ์ออกมาอีกครั้งเพื่อนำทางไปยังพายุปั่นป่วนในระดับจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์คุณทำได้เพียงหายใจเท่านั้น การฟื้นตัวของพลังงานของตัวเองโดยธรรมชาติแล้วเขาไม่กลัวสงครามการขัดสีแต่พายุปั่นป่วนของถังซานนั้นไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนมหาสมุทรและความถี่ขององค์การปล่อยตัวก็สูงขึ้นเรื่อยๆหากเป็นแบบนี้ต่อไปเธอและเทียนหยางหรือหลังจากนั้นจักรพรรดิสวรรค์ทั้งสองจะตกอยู่ภายใต้การควบคุมของพายุปั่นป่วน ในเวลานั้นถ้าเทพสมุทรนี้สามารถระเบิดพลังโจมตีเหมือนเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆจากเผ่านกยูงได้ในตอนนี้พวกเขาทั้งสองจะได้รับบาดเจ็บสาหัสแม้ว่าพวกเขาจะไม่ตาย อย่ากังวลฝ่าบาทเสียงราบเรียบและน่ารื่นรมของถังซานดังขึ้นในจิตใจของจักรพรรดิทั้งสองในเวลาเดียวกันนอกจากจะต่อต้านแล้วคุณยังสัมผัสได้ถึงการควบคุมของฉันเหนือหยินและหยาง ในเวลาเดียวกันแสงสีน้ำเงินทองเล็กๆที่แกนของงวงล้อแสงสีทองขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลังศีรษะของถังซานก็แอวบวับรวมกับด้ายสีทองที่กลืนกินซึ่งปล่อยออกมาจากปีกทั้งแปดของเทพสมุทรหยินและหยางสองฉีที่มีเสถียรภาพพายุที่ไม่แน่นอนถูกทำลายโดยไม่คาดคิดโดยถังซานกลืนโดยตรงและรวมเข้ากับแบรนด์จักรพรรดิเงินคราม พลังแห่งหยินและหยางผสานกันในสีเงินสีน้ำเงินที่วุ่นวาย ความผันผวนของพลังงานที่รุนแรงแผ่ออกมาจากแบรนด์ จากนั้นรัศมีเจ็ดสีก็พุ่งขึ้นจากด้านหลังศีรษะของถังซานอีกครั้ง หยินและหยางที่เข้ากันไม่ได้สองฉีจริงๆแล้วกลับมาโดยตรงกับความวุ่นวาย เงินสีน้ำเงินร่างหนึ่งแม้แต่ความวุ่นวายที่ไม่ทราบแน่ชัดของถังซานก็ยังมีเสถียรภาพในระดับใหม่อีกครั้ง คุณไม่ได้มาจากดาวฟ้าหลัน จักรพรรดิสวรรค์เมคาดินพูดกับถังซาน เป็นเวลาหลายปีที่เธอและจักรพรรดิเทียนหยางได้ลองใช้วิธีการเกือบทั้งหมดที่สามารถส่งเสริมการหลอมรวมของยินและหยางได้แต่ไม่มีข้อยกเว้นพวกเขาทั้งหมดล้มเหลวและด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขาทั้งสองคนมีเพียงคำอธิบายเดียวสำหรับเรื่องนี้ นั่นคือดาวไม่ต้องการรวมพวกมันสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเทียนหยางหรือดีหยินพวกเขามาถึงสายเลือดของยอดเขาระดับแรกภายใต้การฝึกฝนเต็มรูปแบบของสัตว์ประหลาดเมื่อฟิวชั่นหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็จะมีอิทธิพลของสุดยอดสายเลือดความสมดุลของดาวและคนเดียวที่สามารถแข่งขันกับพลังของดาวได้คือพระเจ้าจากดาวอื่นซึ่งเป็นเทพแห่งท้องทะเลอย่างกระทันหันนี้ ถังซานยิ้มและพยักหน้าถ้าคุณสองคนยินดีคุณจะตามฉันกลับไปยังโลกเดิมในอนาคตได้ชื่อสถานที่นั้นคืออาณาจักรเทพ อย่างไรก็ตามถังซานหยุดปล่อยพายุปั่นป่วนและจักรพรรดิสวรรค์ทั้งสองก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกในเวลาเดียวกัน ทำไมเราถึงเชื่อคุณจักรพรรดิสวรรค์เมคาดินเป็นคนแรกที่พูดออกมาสไปร์และสัตว์ประหลาดของพวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตดั้งเดิมที่สุดของดาวฟ้าหลันและควบคุมพลังธาตุเกือบทั้งหมดด้วยเหตุนี้การพึ่งพาดาวของพวกเขาด้วย เพราะนี่คือทางเลือกของคริสตัลถังซานชี้ไปที่จริงๆที่ด้านบนสุดของเมืองพร้อมกับหลับตาและปล่อยโดเมนสองขั้ว จักรพรรดิสวรรค์ทั้งสองชำเลืองมองกันและกันในเวลาเดียวกันยังคงไม่มั่นคงเล็กน้อย ในอีกด้านหนึ่งหลังจากที่เหมยกงจือปล่อยหอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศเพื่อพาตัวเองไปสู่อีกมิติหนึ่งทุกสิ่งรอบตัวเขาเงียบลงและร่างของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ซึ่งถูกสังหารกลายเป็นฝุ่นนับไม่ถ้วนในช่วงกลางอากาศสำหรับเธอการต่อสู้ที่แท้จริงได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว อย่างที่จริงๆพูดกับถังซานก่อนหน้านี้ว่าจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์คนปัจจุบันมีแบ็คแฮนด์จำนวนเท่าใดแม้ว่าเธอก็ไม่รู้แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการถูกสังหารไม่สามารถแก้ปัญหาของบรรพบุรุษผู้นี้ได้จริงๆและความรับผิดชอบของเหมยกงจือคือการใช้ดาบเลือดชูร่าสังหารร่างของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์และการติดตามร่างกายฝ่ายวิญญาณหรือเรื่องของร่างวิญญาณก็เหลือให้ถังซานโดยสิ้นเชิงคุณต้องรู้ว่าแหล่งกำเนิดของจิตสำนึกของเขามีที่มาอันศักดิ์สิทธิ์รากฐานของพระมหากษัตริย์ หอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศสร้างเกราะป้องกันอวกาศขนาดใหญ่ไว้รอบๆเหมยกงจือและโชคที่ถูกทำลายโดยดาบโลหิตชูร่ายังคงลอยอยู่ในอวกาศสำหรับบุคคลภายนอกดูเหมือนว่าเหมยกงจือกำลังพยายามดูดซับพลังของโชคแต่ในความเป็นจริงแต่มันคือจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ที่สูญเสียร่างกายของเขาซึ่งไล่ตามช่องว่างของเวลาและสถานที่อย่างต่อเนื่องเพื่อค้นหาเหมยกงจือของอีกมิติหนึ่ง และเขามีจุดประสงค์เดียวในการตามหาเหมยกงจือนั่นคือการแก้แค้น เหมยกงจือมักจะสื่อสารกับองค์ประกอบของอวกาศอย่างต่อเนื่องโดยเปลี่ยนตำแหน่งของเขาผ่านหอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศแต่นี่หมายถึงการล่าช้าสำหรับจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ที่หลุดพ้นจากข้อจำกัดทางกายภาพ